เออพี่ช่วยอะไรหนูได้ปะ
ช่วยอะไรเหรอ
คืออยากให้พี่ช่วย อืม
อะไร
ว่าจะ ขอ
โอ้
แล้วอะในเกมอ่ะเรา แบบแต่งงานกันไหมอ๋อก็แต่งงานในเกมเล่นเองไม่เห็นเป็นไรเลย เอาเงียบหาย
โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พี่เนมก็จะมาสุ่มห้องร้องเพลงนะครับผมแต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าโคตรจะพิเศษพิเศษแบบโคตรพิเศษนะครับผมใครที่ไม่ดูบอกเลยว่าโคตรพลาดนะครับผมก็คือเราสุ่มห้องไปเจอนะผู้หญิงคนหนึ่งครับผมนะกับผู้ชายคนหนึ่งนะซึ่งเขาจะ แต่งงานกันนะครับผมว่าแต่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนั้นก็รับชมคลิปให้จบนะครับผมนะก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เนมหน่อยนะครับผมไป let's go โอเคครับผมหลังจากที่พี่เนมนะผมได้ทดลองนะครับผมนะเล่นหรือว่าทดลองเทรดนะครับผมใน IQ Option นะครับผมพี่เนมก็ได้กำไรมาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นหรืออยากจะลองเทรดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับผมก็สามารถเล่นได้นะครับผมเพราะว่ามีทั้งวิดีโอฝึกหัดนะครับผมวิดีโอฝึกสอนในการเล่นนะครับผมเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับหลังจากที่พี่เนมได้มานะครับผมแล้วก็มาถอนเลยนะครับผมนะก็ทั้งหมด350ดอลลาร์นะแล้วก็กดถอนแล้วผมนี่ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพี่เนมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าการลงทุนนะผมย่อมมีความเสี่ยงนะครับทุกคนไป let's go ก็คือทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าทำไมพี่เนมถึงมีเพื่อนผู้หญิงคนนี้นะครับผมเพราะว่าพี่เนมสุ่มเข้ามาแล้วมือพี่เนมไปโดน <laughs> แล้วหลังจากนั้นน้องเขาก็รับ add นะครับผมสรุปหลังจากนั้นแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันแน่ <laughs> โคตรง่ายเลย
เอาใครมาฮัลโหลเธอ
หืม
เราก็เล่นเกมแล้วรู้จักกันมาตั้งนานแล้วอะในเกมอ่ะเรา แบบแต่งงานกันไหม
จะดีเหรอ
อืม ดีสิทำไมจะไม่ดีอ่ะอืม
คือแบบเรา ยังไม่อยากแต่งงานอะ
เอาทำไมอ่ะ
คือแบบเรายังไม่อยากแต่งงานอะเราอยากแบบเล่นแบบนี้ไปก่อนอยากอยู่ด้วยกันนานๆว่าแต่ ชวนแต่งงานบ่อยๆคิดอะไรกับเราปะเนี่ย
อ๋อก็แต่งงานในเกมเล่นเองไม่เห็นเป็นไรเลยเธอก็ยังไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอ อืมหรือว่าเธอมีแฟนแล้วกลัวแฟนหวงเหรอ
ก็ยังไม่มีหรอกแฟนอะแต่ว่ามีคนที่แอบชอบแล้ว
เอาเงียบหาย
A few moments later.
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่า
ดีนะ
อ๋อเมื่อกี้เหมือนจะไม่บักอะ
เอา <laughs> ไม่บักเหรอเมื่อกี้ผู้ชายเขาบอกว่าเธอไม่คุยด้วยเขาออกไปแล้ว
อ๋อใช่เหรอ
ใช่เอาแล้วเมื่อกี้เพื่อนเธอเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนในเกมเล่นด้วยกันมานานแล้วด้วย
เอาเห็นชวนแต่งงานเมื่อกี้
อืมเขาชอบชวนแต่งงานบ่อยมากเลย
เอา
ไม่รู้เขาคิดอะไรหรือเปล่า
แล้วเธอไม่ชอบเขาเหรอทำไมไม่แต่งอ่ะ
อ่าเอาจริงๆนะพี่คนที่
อะไร คนที่อะไร
ที่หนูบอกว่าแอบชอบเมื่อกี้อะ
ฮะ
ก็คือคนนั้นแหละ
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่หนูแค่ไม่อยากบอกเขาเฉย
เอาแล้วเมื่อกี้เขาหน่อยเขาน้อยใจมาเมื่อกี้ <laughs> เขาออกไปแล้ว
ๆเออหนูไม่กล้าบอกอ่ะ
โอ้ย โอ้โหโคตรพีกอะเมื่อกี้พี่คิดว่าแบบเออแบบว่าเธอมีแฟนแบบมีคนอื่นที่แอบชอบไปแล้วแต่ไม่ใช่ <laughs> แอบชอบคนเมื่อกี้
ใช่
โอ้ย เออแล้วเธอแล้วที่บอกว่าแอบชอบเขาเนี่ยชอบเขาเมื่อกี้คือเราชอบเขาตรงไหนเหรอถามได้ไหม
ก็เอาจริงๆนะพี่
อ่าฮะ
คือสเปคหนูอ่ะคือตรงข้ามกับเขาเลย
ยังไง
คือหนูจะชอบผู้ชายที่ดีดกีตาร์ร้องเพลงเพราะหนูชอบ
ชอบอะไร
ฟังเพลงก่อนนอนอ่ะเข้าใจปะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเด็กกีตาร์ร้องเพลงนี้ก็พี่นะ <coughs> หยอก
อ่าของพี่ที่อะ
<laughs> ชอบแบบผู้ชายหรือกีตาร์ร้องเพลงจริงเหรอ
ใช่ คือแบบชอบฟังเพลงอ่ะ
อ๋อ เสียดายจังเธอบอกเธอชอบคนเมื่อกี้แหละโอ้ย
อืม
<laughs> เออ ลองลอง <coughs> ลองพี่ร้องเพลงให้ฟังไหม
ได้เหรอ
ได้ให้ลองดูเฉยๆไงให้ลองดูแบบแค่ฟังพอ
อืมงั้นลองฟังดูก็ได้แต่พี่อย่าร้องเพลงเพราะเกินไปนะ
ทำไม
โหพี่คือสเปค ที่หนูพูดถึง
ใจเย็นไม่ค่อยพูด
<laughs>
อะไรอ่ะพูดพูดต่อเลยอ่ะพี่รอฟังอยู่
โหพี่คือสเปคที่หนูเพิ่งบอกพี่ไปอ่ะคือผู้ชายที่ดีดกีตาร์แต่ถ้าพี่ร้องเพราะอ่ะหนูโคตรคลั่งอ่ะ
ข้างข้างรัก
ใช่หนูโคตรคลั่งรักอ่ะ
โอ้ยแล้วเธอจะไม่ได้เปลี่ยนแฟนเลยเหรอเนี่ยฮะจากชอบคนเมื่อกี้อย่าเปลี่ยนมาชอบพี่นะไม่เอานะ
อืม
เอาลองดูก่อนก็ได้ลองฟังดูก่อนก็ได้พี่อาจจะไม่เพราะก็ได้พี่ร้องเป็นเฉยๆแต่พี่ร้องไม่เพราะอะ
ลองดูก็ได้
ฟังได้นะครับแต่อย่าค้างรัก
อืม
<laughs> อะไรกูเนี่ย <coughs> โอเคเดี๋ยวขอเลือกเพลงก่อนแป๊บหนึ่ง <sighs> เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอย แอบมอง แบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลง ใจอ่อน นอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไรหากคิดถึง คิดถึงเธอ ดีดผิด <laughs> ว่าเอ้ย
อุ้ย
อะไรหรอ
จริงปะเนี่ยเสียงพี่จริงปะเนี่ย
ใช่ทำไม
อุ้ยโคตรเพออ่ะ
ก็บอกแล้วว่าฟังได้แต่ห้ามหลง
อุ้ย
ใจเย็น
เพอจริงอะเนี่ย
ใช่หรอ
จริงคือแบบ อืม
<laughs> เสียดายจังถ้าเกิดเรายังไม่มีแฟนนะอืม <coughs> หยอกหยอกหยอก
อ่ะก็หนูไม่มีแฟนไงไอหยอกหยอก
หยอกหยอกแหม ไม่ได้แล้วเราเนี่ยไลน์ถ้าเราเนี่ยเห็นผู้ชายคนอื่นไม่ได้เนี่ย
ก็พูดเล่นไปงั้นแหละก็หนูชอบเขาแค่คนเดียวอะพี่
นี่ แต่ดูจากทรงแล้วเราน่าจะต๊อกเก่งนะเราอะ
ใช่หรอเออพี่ช่วยอะไรหนูได้ปะ
ชื่ออะไรหรอ
คืออยากให้พี่ช่วยมาร้องเพลง
อ่ะฮะ
ขอคนเมื่อกี้อะ
ร้องเพลงอะไร ขออะไรทำไม
หรือว่าจะเซอร์ไพรส์เขาอะ
เซอร์ไพรส์ยังไง
อืม
อะไร
ว่าจะ ขอคบเขาอะ
ขอครบเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงจังวะเนี่ย
จริงจังพี่ช่วยหนูได้ปะล่ะ
ได้ แหมงานพี่งานถนัดบอกเลย
ชื่อ